สมาชิก SAS ที่ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายโจมตีโรงแรมดุสิต ดีทู ในกรุงไนโรบีของเคนยากลายเป็นวีรบุรุษชั่วข้ามคืนครับ แต่เขาก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่าหลักการขั้นพื้นฐาน คือรวดเร็วรุกฆาตและสร้างความประหลาดใจ ตอนที่ผู้ก่อการร้าย ห้า คนบุกโจมตีโรงแรมดุสิต ดีทู เมื่อวันอังคาร และทำให้มีผู้เสียชีวิตไป ยี่สิบเอ็ด คนนั้น สมาชิกหน่วยรบพิเศษทางอากาศแห่งกองทัพอังกฤษ หรือ SAS ได้บุกเดี่ยวเข้าช่วยเหลือผู้รอดชีวิต และยิงต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายอย่างห้าวหาญ ทั้งที่สวมเครื่องแบบไม่ครบ จนได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่แปลกใจ เพราะวีรบุรุษนิรนามรายนี้ทำตามหลักขั้นตอนพื้นฐานคือรวดเร็ว รุกฆาตและสร้างความประหลาดใจ ที่ทำแบบนี้ได้ก็ต้องผ่านการฝึกหนักทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อปลิดชีพผู้ก่อการร้ายโดยเฉพาะ ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าการเข้าสู่ขั้นตอนการคัดเลือกเข้าร่วม SAS ก็เหมือนกับการก้าวเข้าสู่นรกอยู่แล้ว ต้องผ่านความเจ็บปวด หวาดกลัว ตกอยู่ในสถานการณ์ที่สร้างความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ และภัยอันตรายที่แทบจะเอาชีวิตไม่รอด การคัดเลือกใช้เวลา ห้า เดือน มีหลักสูตรเริ่มต้นทุก สอง ปี สำหรับอาสาสมัครโดยแบ่งเป็นหลักสูตรฤดูร้อนกับหลักสูตรฤดูหนาว ที่จะหนักขึ้นเรื่อยๆ เพื่อทดสอบความอดทนของมนุษย์ หนึ่งในนั้นมีการเดินระยะทาง หกสิบสี่ กิโลเมตร ที่ต้องทำให้เสร็จโดยไม่หยุดภายในเวลาที่กำหนด และต้องแบกเป้หนัก ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ปืนและน้ำของตัวเองไปด้วย มีเพียงหนึ่งในสิบของสมาชิกกองทัพอังกฤษที่จะผ่านหลักสูตรนี้ไปได้ และคนที่จะผ่านต้องแข็งแกร่งอย่างยิ่ง เพราะถ้าไม่แข็งตายในช่วงหลักสูตรฤดูหนาว ก็มักจะตายเพราะความร้อนจัดบาดแผลผุพองในหลักสูตรฤดูร้อน มีรายงานว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีผู้เข้ารับการฝึกสองคนเสียชีวิตระหว่างขั้นตอนการคัดเลือก และเมื่อเรื่องนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร และมีการเรียกผู้บัญชาการที่เป็นผู้ควบคุมหลักสูตรนี้เข้าไปชี้แจง เขาก็ตอบเพียงว่าเขามองว่าเรื่องนี้เป็นความล้มเหลวของผู้เข้ารับการฝึกของทั้งคู่ จนทำให้เกิดคำเปรียบเทียบประชดประชัน ที่กองทัพว่าตลกร้ายแล้ว SAS กลับหนักยิ่งกว่า หลักสูตรยังคงดำเนินต่อไปและถูกเรียกว่า Killing House ที่เชื่อว่าวีรบุรุษนิรนามที่ไนโรบีจะใช้ skill ทั้งหมดที่ได้มาจากการฝึกมาช่วยชีวิตคนได้จำนวนมาก และนอกจาก SAS จะหมายถึงหน่วยงานต้นสังกัดของเขาแล้ว มันยังหมายถึงรวดเร็ว รุกฆาตและสร้างความประหลาดใจด้วย ที่กองบัญชาการของ SAS ในเมืองเฮียโฟมีกำแพงที่หลากหลายเอาไว้รองรับกระสุนจริง มีห้องหลายขนาดและหลายแบบให้ฝึก คนที่เข้ารับการฝึกก็มีภูมิหลังแตกต่างกันไป บางคนมาจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ บางคนอยู่ในสลัมมาก่อน หรือเป็นฮูลิแกนมาก่อน แต่เมื่อมาอยู่รวมกันแล้ว พวกเขาต้องสมบูรณ์แบบ เคร่งครัดในวินัย ในฐานะเครื่องจักรสังหาร